พอไปมึง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเอาเลย
เอาพี่
แล้วมันยังวะคนไหนเนี่ย
เอ้าไม่ว่าดัง
เล่นเหรอเฟรม
ไม่ดังแหว ไม่ดังอ่ะ อ๋อลืม
โอ้ย
โทษโทษโทษมิ้วไว้
มีคนร้อนเรานะ
ไม่ทราบเป็นไรไม่รู้ว่ามาไงอาการรักเธอ ก็รู้มีคนจองที่บ้าไปยืนมองตกเย็นก็เพ้อ ยิ้มให้ก็เจอกันเพื่อปลุกไปวันวันไม่กล้าขอเบอร์ ก็รู้จะมีแฟนไม่ได้จะไปแทนที่คนของเธอ ไอ้คนมาที่หลังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ ก็จะตายอยู่แล้วนะ ที่รักนี้ไม่ได้บอกเธอ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันหลงฉันเป็นคนตาย ถึงที่รู้ตัวน่ารัก ที่รักไม่เคยเป็นอย่างนี้ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองแต่เช้าเย็นก็รู้ว่าคงทำได้ แค่เท่านี้ แค่พบเธอ คิดถึงและนอนฝันดี ได้จะเกเรไม่คิดไปโมเมแย่งแฟนของใคร ก็แค่เป็นอาการของผู้ที่นานน่าจะแอบรักใคร ไอ้คนมาที่หลังก็ต้องเศร้าต่อไป ก็อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ จะจบตายอยู่แล้วนะ เธอรักนี้ไม่ได้บอกเธอ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันเป็นหลงชุบแฟนชาวบ้าน ถึงที่รู้ตัวก็น่ารัก ที่จริงนักไม่เคยเป็นอย่างนี้ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองทุกเช้าเย็นก็รู้ว่าคงทำได้ แค่ที่นี้แค่พบเธอ คิดถึงและนอนฝันดี แค่พบเธอคิดถึง และนอนฝันดี
เย้ อ๋อเขามีให้เต้นด้วยใช่ไหมเขามี blocking ด้วยใช่ป่ะครับ
ครับเป็น บล็อกเลยครับ ดอกไม้
ดอกไม้แต่ว่า อาจจะ มองมันน้อยกว่าน้อยครั้งกว่านี้ได้
ครับ
เพราะว่าเรามองดอกไม้ปุ๊บเราออกมาเราก็จะเจอคนที่มาเป็นเหมือนคนที่เราชอบอยู่นึกออกใช่ป่ะ
เจอตอนท่อนฮุกครับ
ท่อนฮุกใช่ป่ะ
ครับ
ก็พยายามพอเจอคนปุ๊บ ก็พยายามสนใจไอ้นี่น้อยกว่าคน สนใจดอกไม้ให้น้อยกว่าคน
อ๋อครับ
อันนี้เหมือนมีความรู้สึกว่า มันบ่อยจน สงสัยเอ๊ะมองดอกไม้บ่อยไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าที่เหลือก็อาจจะเป็นเรื่องของ อารมณ์มันเป็นเพลงกวนๆหน่อยอาจจะมีเสียง วิธีร้องที่แบบกวนๆหน่อยที่หลังก็ต้องเศร้าต่อไปอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป
ครับ
แล้วแต่ถ้าเกิดว่าพะวงก็อย่าไปทำไม่ต้องทำ
ซ้อมทำครับ <laughs> ไม่มา
ยังมีแบบต้องจำท่าด้วยใช่ไหม
ครับเพิ่งได้วันนี้ครับ blocking ครับเย็นเมื่อกี้แล้ว
โอเคนะน่ารักดีนะ น่าจะเรียกเสียงกรี๊ดได้เยอะเลยยังขาดใครอีกวะครับ เว้ย
ใช่ค่ะ
แล้วพี่จะร้องเพลงอะไรล่ะ
นั่นไง